โรสวาไรตี้ ขยี้ข่าว ดราม่าทุกเรื่องราว ที่นี่ทุกวัน
เออ มึงต่อจะจ้างสิทธนายดีๆ มึงก็จ้างมาเถอะนะ มึงจ้างมาเลย
นะ เห็นไหมครับพี่น้อง FC เห็นไหมนะ พี่เก่า
นี่จะใครอยากถามอะไรก็ถามมาค่ะ นะ อย่ามาพิมพ์มามาบึ้งงึ้งแบบนี้ค่ะ นะ
ไม่ใช่เด็กค่ะ
ไม่ใช่เด็กค่ะ พูดอะไรก็มันชัดเจนค่ะ เออ พูดถามมาดีๆค่ะ ถามมาตรงๆเลยค่ะ จะตอบค่ะ
เอ้า เวลาพี่เก่าเข้าไปถามทำไมไม่ตอบล่ะ
นี่ค่ะ หนูไม่รู้ค่ะ เรื่องสามมะพร้าวอะไรคะ
ไม่รู้เรื่องค่ะ คุยอะไร
หนูไม่รู้เรื่องค่ะ เรื่องตั้งนานแล้วค่ะ นะ จะมาพูดทำไม
ตั้งแต่ปางแปดปางเก้า
นะ เรื่องมาตั้งแต่ปีปางแปดแล้วค่ะ นะ
หมอย่ารีบสวัสดีครับ โอ้ย ตายแล้วนะ ขึ้นหัวข้อแสบมาก ป้าแตนบอกให้ฟังเพลงผ่อนคลาย เฮ้อ โอ้ยครับ บอกว่าส่งให้อัยการเรียบร้อยแล้วนะ
นี่แหละมึงโง่เอง สมกับมึงขายปลาร้าไง นี่ล่ะ เป็นยังไงล่ะ ไอ้เข้ มึงขุดบ่อล่อปลา ล่อเอาปลาร้าเหรอ ปลาร้ากับปลาไหลนั่นเหรอ มึงคิดว่ากูโง่เหรอ นะ กูนี่แหละจะเป็นไกรทอง กูจะมาปราบมึง เป็นไงล่ะมึง ตอนนี้เป็นไงล่ะ นะ
ฮะ ป้าก็ได้ยินอะไรก็อยู่เฉยๆก็ได้ บอกหรือยังไง <laughs> นั่นไงครับพี่น้อง FC นะ ตอนนี้มันได้โทรปรึกษา แล้วทีนี้มันก็ออกมาพูดอะไรครับ ทำคลิปว่า
นี่นะคะ เราก็ไม่คิดมาก่อนเลยค่ะ ว่าเขาจะคิดกับเราแบบนี้ค่ะ นะ เราไม่คิดค่ะ ไม่คิดเลยค่ะ เราก็ได้มาได้ยินวันนี้แหละค่ะนะ ว่าเขาไม่ชอบเราค่ะ นะ
ว่าเขาผิด ว่าเขา
ว่าเขาโกรธเขาเกลียดเราเรื่องนี้ค่ะ นะ มันเป็นแบบนี้ค่ะ
นั่นไง บทนี้ก็บทหนึ่งนะ บทโศก บทแสดงความสงสารไง นี่ไง
บทแสดงความไม่รู้ไม่ชี้
บทความไม่รู้ไม่ชี้ไง
นี่นะคะ เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะ ว่าเขาจะคิดร้ายกับเราแบบนี้ค่ะ ก็เพิ่งรู้ค่ะ เพิ่งรู้วันนี้เองค่ะ เขาออกมาจากปากเขาค่ะ เขาออกมารับสารภาพเองค่ะ นะ ไม่คิดมาก่อนเลยค่ะ เราทำอะไรผิดขนาดนั้นเหรอคะ ทำไมมาทำกับหนูแบบนี้คะ มาฆ่าตุ๊กตาได้ยังไงคะ กับสิ่งที่ตาด่าตาว่านี่นะ
โอ้ ตายแล้วครับพี่น้อง FC <laughs> เออ เห็นไหมนะครับ ผมพูดตั้งแต่เมื่อวานนี้ นี่แหละมันจะส่งเรื่องให้ อยก. ผมพูดเมื่อวาน มับ บ่ถืกตัวเลข เขาต้องการคำตอบแบบนี้อยู่แล้วไง เขาจะเอาแรงจูงใจไปเชื่อมไปโยง แล้วนะครับพี่น้อง FC มันบอกว่าอะไรนะ
มึงจะเอาเรื่องนี้เหรอไปสู้ฎีกากับกูน่ะ มึงยอมแพ้เถอะ มึงไม่มีทางชนะกูหรอกนะ มึงพูดออกมาเอง มึงรับสารภาพเองนะ
เห็นไหมครับ นี่คือแผนการของมันไง นี่ไงครับพี่น้อง มันออกมาพูดเอง มันออกมาเปิดปากเองนี่ มันส่งเรื่องให้ อยก. แล้ว ตอนนี้นะ นะครับเนาะ ที่แม่นางเอกออกมาพูดเรื่องอะไรที่มันไปหาเขาไปปรับทุกข์แล้วเรื่องอะไร เครื่องสับมะพงมะพร้าวอย่างนั้นอย่างนี้นะ มึงก็มีเรื่องกับเขา แต่มึงอะไรทีนี้ ตอแหลไง มึงตอแหล มึงโกหกไง อีนักธุรกิจสาวใหญ่นี้นะครับนะ เห็นไหมล่ะทีนี้ ไม่ทันมันหรอกครับ ไม่ทันมัน ไม่ทันมัน เห็นไหมครับ มันคิดอยู่แล้ว ในใจมันอยากให้พ่อพระเอกออกมาพูด
นี่นะคะ ในเมื่อคนใกล้ชิดของจำเลยเขาออกมาพูดเองค่ะ นะ คนใกล้ชิดของฆาตกรออกมาพูดเองค่ะ มันยิ่งชัดเจนค่ะ นะ ว่าเขาคิดกับเราแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ หนูเพิ่งรู้วันนี้แหละค่ะ ว่าเขาคิดอย่างนั้นอย่างนี้กับเราค่ะ นะ เขาไม่ชอบเราค่ะ นะ นี่แหละค่ะ มันคือเหตุแห่งความจูงใจค่ะ นะ มันใช่เลยค่ะ มันเป็นอย่างที่หนูคิดไว้เลยค่ะ นะ มันเป็นแบบนั้นค่ะ
เห็นไหมครับพี่น้อง FC ทำไมถึงเป็นแบบนั้น <coughs> เอาดันๆ 600 ไลค์ มันก็ออกมาพูดชัดเจนแล้วทีนี้ ว่าส่งเรื่องส่งราวให้ อยก อยก เรียบร้อยแล้ว
นี่นะคะ ท่านจะว่ายังไง ท่านจะเขียนยังไงก็แล้วแต่ท่านค่ะ แล้วแต่ดุลพินิจของท่านเลยค่ะ นะ ท่านจะเอาเข้าหรือไม่เอาเข้าค่ะ นะ เราบอกว่ามันไม่รอดแน่นอนค่ะ ไม่รอดค่ะ นะ มึงรับสารภาพออกมาเองนะ ว่ามึงโกรธเกลียดกูเรื่องนี้ มันก็เป็นเหตุแห่งแรงจูงใจ นี่นะ มึงฆ่าลูกกูได้ลงคอเลยเหรอ นะ มึงทำแบบนี้เหรอ นะ มึงคิดว่ากูเป็นต้นเรื่องต้นราวให้พวกมึงทะเลาะกัน ทำให้ตาเกลียดมึง แล้วมึงก็มาด่ามาว่ากู มาโกรธมาเกลียดกูแบบนี้ มาทำกับตุ๊กตากู นะ สิ่งที่มึงหลอกล่อให้กูไปจับ GPS นี่นะ พวกมึงหลอกล่อกูใช่ไหมนี่ ให้ไปจับ GPS ใช่ไหม
วางแผน
พวกมึงวางแผนชัดๆ เลย กูก็ส่งให้ อยก. เรียบร้อยแล้ว กูรู้แล้วพวกมึงวางแผนกัน ทั้งผัวทั้งเมียเลยพวกนี้ กูไม่คิดไม่ฝันเลย ว่าพวกมึงจะออกมาพูดแบบนี้ กูก็เพิ่งรู้วันนี้แหละ
นั่นไงครับพี่น้อง FC นั่นไง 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 เข้าล็อกมาแล้วทีนี้ <coughs> นะ ผมก็ยังพูดอยู่ ใครจะออกมาพูดก่อนในเรื่องนี้ แรงจูงใจ นั่นไง นะครับ นะ ใช่ครับ จริงๆ ลุงมีเรื่องกับบักไหล แต่มันพยายามที่จะโยงไง เพราะอะไร ต้นเรื่องต้นราวก็คือมันไง ไปยุไปแยงให้เขาซื้ออย่างนั้น ทำให้ตาด่าเขา ทำให้ตากับยายด่าพ่อพระเอกแม่นางเอก แล้วพ่อพระเอกกับแม่นางเอก แล้วก็ไปเกลียดมันโกรธมัน ทีนี้ไปแค้นมัน นั่นไงความคิดของมัน นี่ไง มันจะไปเชื่อมมาโยงแบบนี้ไง เข้าใจไหมตอนนี้ มันจะมาเชื่อมมาโยงแบบนี้ไงครับพี่น้อง FC นี่ มันก็นำคลิปนั้นให้ อยก. แล้วเมื่อวานนี้ เข้าใจไหม ว้ายครับ ทำเป็นจอดำจอมืด โอ้ย เว้าไปทั้งยิ้มทั้งหัว บัดนี้ถืกใจคักแน่บัดนี้ ทำเป็นบทโศกบทเศร้า เห็นไหมครับพี่น้อง FC เห็นไหม
พ่อพระเอกและบักไหลมีปัญหากันจริง แต่ว่ามันจะบอกว่าเขานี่คิดว่ามันเนี่ยเป็น
ใช่
ต้นเหตุ
ใช่ เขาจะโยงแบบนั้น พ่อพระเอกกับบักไหลมีเรื่องทะเลาะกันจริง แล้วทีนี้เขาจะคิดว่ามันเป็นต้นเหตุ ทำให้บักไหลกับพ่อพระเอกนี่ทะเลาะกัน พี่น้องเข้าใจไหม แล้วทำให้พ่อพระเอกนี่โกรธเกลียดมัน แล้วลงมือทำร้ายเด็ก คิดแบบนี้ไง ทำร้ายตุ๊กตาในนิทานเรื่องนี้ นี่ไง นี่ไงครับพี่น้อง FC นี่ไงคือแผนการของพวกมัน
วิเคราะห์นิทานเด้อนี่เด้อ
อันนี้ก็เราก็วิเคราะห์เรื่องนิทานนะครับพี่น้อง FC เอาดันๆ 700 ไลค์
มันสิประมาณนี้ล่ะ
มันก็จะประมาณนี้ไงครับพี่น้อง FC นะ มันเป็นแบบนั้น เห็นไหมความคิดของมัน มันเชื่อมมันโยง
เออ คิด
คิดกับมันแบบนี้
คิดกับมันแบบนี้ ว่า
ว่าเขาโกรธเขาแค้นมัน
ว่ามันเป็นต้นสายปลายเหตุ ทะเลาะกับคนในบ้าน
ใช่ ว่ามันเป็นต้นสายปลายเหตุ ให้คนสองคนและคนในครอบครัวทะเลาะกัน เกิดการทุ่มโต๊ะกัน แล้วทำให้พ่อพระเอกแม่นางเอกนี่โกรธเกลียดมัน นี่ไงที่ตากับยายมาด่ามัน คนในครอบครัวมาว่าให้เขาอย่างนั้นอย่างนี้ เห็นไหม
ว่าเขาแค้น
ว่าเขาแค้นก็เลยก่อเหตุ เห็นไหม แรงจูงใจเป็นแบบนี้ไง เข้าใจไหม ในเมื่อพี่เก่าเอาหลักฐานออกมาตบหนังหน้าทีนี้ ทำเป็นโมโหครับ รับไม่ได้ ทำไมครับถึงปลุกระดมมวลชนครับพี่น้อง FC ปลุกระดม FC ของตัวเอง ทำไมเหรอครับ ถ้าคุณอะไรครับ ถ้าคุณ
ให้ทำลายช่องทางที่
ใช่
จะมาเปิดเผยความจริงไง
ใช่ จะทำลายช่องทางที่เขาจะมาเปิดความจริง กลัว FC ตัวเองรู้ไง